ตอนนี้รู้สึกว่าจะเคริรประเทศแล้วที่เขาสีดได้แล้วครวางแผนสีเข็มที่สองต่อเลยสองเปอร์เซ็นต์ดวครับที่เขาสีไปออสองปอร์เซ็นดีคือจังสังไปโดนล่ะนี่เออนี่คือรายง,งายครับรายง,งายคนสีใสเดี๋ยวนี่ฮะห่วยอันที่ว่าห0สิบเปอร์ซ็นี่ยก็คือคนล่งทะเบียนนะครับแต่ว่ายัางบดีสีคนเสียแค่สองเปอร์เซ็น ลำมข้าอีอย่างดีดิตอนนี้ข้ากำลังรอวัคซีนครับก็สิโดนแท้ปีหกหากระทรวงสาธารณาสุขถือตัดงบครับตอนนี้งบของข้าพอสามารถซื้อได้พวกยาบรรดงแล้วก็พวกยาสร้างแต่แมวเป่าซื้อมาหาชิแตกยังยาบรรดงยาบรรดงอันซื้อมาเห็นนายกครับส่วนยาสร้างซื้อมาเห็นรองนายกป้อมครับเห็นไหมเพิ่นกินข้าวบ่แสบมันสิป,ปวดแทงปวดขาแน่วเดลยในงานการก็บอกว่ยได้เฮ็ดนี่แล้วไม่กินข้าวบ่แสบแน่วเลยอ้วนคือจังกบถ้มนี่ปัญญาว่ากินข้าวบ่แสบอยู่กับง,งบสาธารณาสุขตอนนี้ดดครับ ฮขาซื้ออยังบรได้เลยนอกจากยาบรรดงกับยาสร้างนี่แหละวัคซีนก็จัดทรงลา่าซ่าครับโอ้ยปลอกสีข่อยมอบหมายให้เจ้านะไปถามน่ะมึงดูวัคซีนมันส่งทางเครื่องบินหรือมันใส่รถยนต์แกมามันคือมาซาตายแม่ม่ใช่ค่ะนายนุชจัดการให้ค่ะแล้วก็ถามน้องนั่เล่าว,วางเล่าก็วัคซีนอะไรสิออกก่อนกันได้ค่ะเดี๋ยวสีจัดการให้มันสิพัฒนาจาก4.0ไป1.2สมบูรณ์บริหารประเทศนี่นี่สุขติว่าสุขเข,ข,ข่ายลูกเสืออยู่สมบูรณ์